Welcome back ADK AUTO วันนี้เรากลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดเรื่องหนึ่ง เพราะหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือ ประเทศไทยลุกขึ้นแล้ว โลกทั้งโลกต้องจับตามอง ประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยหรู แต่กำลังสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งสมรรถนะของรถยนต์ และราคาที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกต้องเหลียวมองประเทศไทยอย่างจริงจัง ถ้าใครได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่หรือพัทยาในตอนนี้จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจน ธงชาติไทยโบกสะบัดผู้คนเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ศรัทธาในชาติและความก้าวหน้าได้สะท้อนออกมาในทุกภาคส่วน แม้แต่ในวงการยานยนต์ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงตลาดที่รอรับการเปลี่ยนแปลงจากต่างชาติอีกต่อไป แต่กำลังเป็นประเทศที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคนี้และส่งเสียงไปถึงตลาดโลก เริ่มต้นจากกลุ่มรถกระบะที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของไทยมานานหลายสิบปี ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Isuzu D-Max หรือ Ford Ranger ล้วนมีถนนในประเทศไทยเป็นบ้านหลังใหญ่ของพวกมัน แต่สิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้คือรถเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความทนทานหรือความแข็งแกร่งอีกต่อไป แต่กลับพัฒนาขึ้นทั้งด้านสมรรถนะและความสะดวกสบาย Isuzu D-Max รุ่นใหม่มาพร้อมระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลขึ้น แรงบิดที่ตอบสนองดีขึ้น และการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่ารถในคลาสเดียวกัน Toyota Hilux Revo ก็ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องความทนทานและสมรรถนะออฟโรด แต่ก็เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคนี้ สมรรถนะของรถกระบะไทยจึงไม่ได้หยุดแค่ แกร่ง อีกต่อไปแต่ยัง ฉลาด และนั่งสบาย มากขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันรถยนต์นั่งขนาดเล็กและซีดานอย่าง Honda City Toyota Yaris และ Nissan Almera ก็ได้รับการพัฒนาทางด้านดีไซน์ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะรุ่นที่มีระบบไฮบริดซึ่งให้ความคุ้มค่าที่น่าทึ่งเมื่อเทียบกับราคาที่ผู้ซื้อในยุโรปหรืออเมริกาจะต้องจ่ายเพื่อได้รถที่มีฟีเจอร์ใกล้เคียงกัน แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกต้องหันมามองจริงๆ คือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าประเทศไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของ อี วี ไม่ว่าจะเป็น BYD Great Wall Motor Tesla หรือแม้แต่แบรนด์จีนหน้าใหม่หน้าใหม่ต่างก็เข้ามาตีตลาดอย่างจริงจัง ถ้าไปดูงาน Bangkok International Motor Show ตอนนี้โซนรถ อี วี ใหญ่และทันสมัยราวกับอยู่ที่เซี่ยงไฮ้หรือโตเกียว รถไฟฟ้าที่ขายในไทยทั้งแรงทั้งวิ่งได้ระยะทางไกลและมาพร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะ ราคากลับต่ำกว่าหลายประเทศในยุโรปหรืออเมริกาอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างเช่น BYD Dolphin เปิดราคาประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท Ora Good Cat ราคาอยู่ในช่วง แปดแสนถึง หนึ่ง ล้านต้นๆ ซึ่งถ้าเปรียบกับตลาดตะวันตกตัวเลขเหล่านี้ต่ำกว่าหลายแสนบาท สิ่งสำคัญคือประเทศไทยไม่ได้แค่ขาย อี วี แต่ยังสร้างระบบนิเวศรองรับทั้งสถานีชาร์จที่มีในห้างสรรพสินค้า บนถนนใหญ่และตามหัวเมืองหลักทำให้การครอบครองรถไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไป ผู้ซื้อสามารถใช้ชีวิตประจำวันกับ อี วี ได้จริง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้โลกหันมาจับตามอง มาดูเรื่องราคาให้ชัดเจนขึ้นรถกระบะที่ครองถนนไทยอยู่ตอนนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หกแสน บาทไปจนถึงราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ถ้าไปเทียบกับออสเตรเลียหรือยุโรป จะเห็นได้ว่าราคาที่ไทยคุ้มค่ากว่ามาก รถเก๋งเล็กอย่าง Honda City หรือ Toyota Yaris มีราคาอยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ด แสนบาทเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นและครอบครัว ส่วนรถไฟฟ้า BYD Dolphin ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาท และ Ora Good Cat อยู่ราว แปดแสน ถึงล้านต้นๆ ถ้าเป็นตลาดสหรัฐหรืออังกฤษราคารถที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันจะอยู่ที่ราว หนึ่งถึงหนึ่งจุดสาม ล้านบาทหรือสูงกว่า ราคาที่จับต้องได้บวกกับสมรรถนะที่ไม่แพ้ใครคือเหตุผลที่ทำให้ผู้ผลิตและนักลงทุนจากต่างชาติหันมาให้ความสนใจกับประเทศไทยมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่การขายรถราคาถูก แต่คือการขายรถที่คุณภาพสูงคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย สมรรถนะของตลาดไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป คนไทยในปัจจุบันไม่ได้มองหารถที่มีดีแค่ วิ่งได้ แต่ต้องการความประหยัดพลังงานดีไซน์ที่สวยล้ำระบบความปลอดภัยขั้นสูงและเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่การเชื่อมต่อไร้สายหรือระบบช่วยขับแบบกึ่งอัตโนมัติ ค่ายรถต่างๆ จึงไม่สามารถนำรุ่นเก่าๆมาขายแบบง่ายๆได้อีกต่อไป อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นคือบริการหลังการขายและอะไหล่ที่หาได้ง่าย เนื่องจากประเทศไทยเป็นฐานการผลิตใหญ่ของ Toyota Honda Isuzu Ford และ Mitsubishi อะไหล่จึงมีเพียงพอช่างก็มีประสบการณ์และค่าบำรุงรักษาก็ไม่สูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศ นี่คือความได้เปรียบที่ทำให้ผู้บริโภคไทยมั่นใจในการซื้อรถมากขึ้น รัฐบาลเองก็มีส่วนผลักดันโดยเฉพาะการให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีสำหรับรถไฟฟ้าและการสนับสนุนการสร้างโรงงานประกอบ อี วี แบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง BYD ก็ประกาศตั้งโรงงานในไทยแล้วเมื่อเริ่มผลิตในประเทศจริงราคาก็จะยิ่งลดลงไปอีก การแข่งขันก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นค่ายญี่ปุ่นที่เคยครองตลาดมาอย่างยาวนานกำลังเจอแรงกดดันจากค่ายจีนที่บุกเข้ามาเต็มกำลัง และนั่นทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งคุณภาพรถที่ดีขึ้นฟีเจอร์ที่มากขึ้นและราคาที่ดึงดูดใจ ถ้าเราเดินเข้าโชว์รูมในไทยตอนนี้ จะพบว่าในฝั่งหนึ่งคือ Toyota Hilux ที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้ส่วนอีกฝั่งคือ BYD Atto สาม ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่จับต้องได้ ทั้งสองคันสะท้อนคนละยุคสมัยแต่กลับอยู่ในตลาดเดียวกันและให้ผู้บริโภคเลือกซื้อได้ทันที นอกจากรถยนต์แล้วไทยยังเป็นฐานใหญ่ของรถจักรยานยนต์ Honda Yamaha และ Kawasaki ผลิตรถหลายล้านคันต่อปีทั้งสกูตเตอร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงบิ๊กไบค์ที่นักบิดชื่นชอบ ราคาก็ยังคงคุ้มค่าและดึงดูดผู้ซื้อทั้งในและนอกประเทศ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยลุกขึ้นแล้ว ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่คือความจริงที่เกิดขึ้นจริงในทุกมิติ ทั้งสมรรถนะที่แข่งขันได้ราคาที่ดึงดูดใจการสนับสนุนจากภาครัฐและความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภค และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น อีก ห้า ปีข้างหน้าเมื่อไทยเริ่มส่งออกรถ อี วี ในปริมาณมากไปยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาโลกจะยิ่งจับตามองมากขึ้นไปอีก เพราะตอนนั้นประเทศไทยจะไม่ได้เป็นเพียงตลาดที่น่าตื่นเต้น แต่จะเป็นผู้นำจริงๆ ดังนั้นสำหรับทุกคนที่ติดตามวงการยานยนต์ จงจับตาไทยไว้ให้ดีเพราะการปฏิวัติด้านยานยนต์กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ และประเทศไทยกำลังยืนอยู่ตรงกลางของกระแสการเปลี่ยนแปลง